สวัสดีรอบดึกวันอาทิตย์นะครับ จากบ้าน CuestHouse นะฮะ ก็ เมื่อสักครู่ปล่อยไม่สักครู่ดิ ในเมื่อตอน ค่ำนะครับ ปล่อย คู่หูพี่น้องแชมพูไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอบดึกคืนนี้ก็จะปล่อย ที่เหลือนะครับเดอะแก๊งทั้งหมดนะครับ นี่โจลี่นะฮะ รอบค่ำ เมื่อช่วงเย็นทานอาหารเปียกไปแล้วนะครับ อันนี้ เป็นมื้อพิเศษที่ลุงเอ็ดมา ทำคะแนนกับ น้องแมวนะฮะแตะหนึ่งทีแล้วนางจะกระโดดหนี จึ๊กนี่โจลี่ ดมหนึ่งที เมื่อก่อนนี้เขาใกล้ไม่ได้เลยนะ แต่นี้ก็ยังแตะไม่ได้เหมือนกันฮะ แตะดีสะดุ้งทีแตะดีสะดุ้งทีนะโจลี่ ไปกันต่อ แต้มบุญนะครับ แมวแม่น้อง เอ้ยแม่หนูนะครับ พี่กวางทานเสร็จแล้ว ตรงนั้นมีปลาทูนะครับ มีเบลล่าอยู่ตรงนั้นนะฮะเบลล่า ไปแล้ว แล้วก็ปลาทูนะครับ แทมมี่เดินเข้าไปในกรงพี่พัตเตอร์นี่รอบเช้านะครับเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้เจ๊เอ๋ นี่